จังหวัดปทุมธานีส่งหนังสือไปยังทุกอำเภอ
อืม
เร่งกันเลยค่ะเตรียมความพร้อมรับมือน้ำเหนือที่จะไหลลงมา
ครับ
สู่แม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเอ่อท่วมเอ่อล้นอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะคะเร่งเลยค่ะกำจัดขยะกำจัดวัชพืชนะ
อืม
รวมไปถึงขุดลอกคูคลองทั้งหลายแหล่นะคะเพื่อให้น้ำเหนือไหลลงอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับผม
นี่แหละค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านพงศธรกาญจนจิตราค่ะปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะได้ทำหนังสือด่วนถึงผู้อำนวยการอำเภอทุกอำเภออบจ.ปทุมธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมระบุว่ากองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกลางแจ้งว่ากรมชลประทานได้มีหนังสือด่วนแจ้งว่าในช่วงวันที่ 24-30 สิงหาคม 2567 ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางพื้นที่
ครับ
จากการคาดการณ์ปริมาณน้ำล่วงหน้านะคะ 1-3 วันข้างหน้าพบว่าปริมาณน้ำเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นโดยวันที่ 26 สิงหาคมที่สถานี C2 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและคาดการณ์ปริมาณน้ำจากลำน้ำสาขาประมาณ
ครับ
2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะซึ่งทำให้ปริมาณน้ำที่นะคะที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและรับน้ำเข้าระบบกรมชลประทานทั้งสองฝั่งในอัตรา 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะเพื่อให้พื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำเนี่ยบริเวณคลองโผงเพงนะคะจังหวัดอ่างทองเนี่ยคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลราชชิดนะคะตำบลท่าดินแดงตำบลผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระดับน้ำเพิ่มนะคะสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ
ครับ อืม
0.40 ถึง 0.80 เมตรโดยตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไปโดยไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนนะคะเขาเรียกว่าชุมชนกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ขอให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีเลยค่ะเร่งขุดลอกคูคลองแหล่งน้ำธรรมชาติกำจัดวัชพืชแล้วก็สิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อให้สามารถรองรับน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนริมน้ำนะคะให้เฝ้าระวังเลยนะคะและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งนะคะทางทีมข่าว
อืม
V6 News นะคะได้ลงพื้นที่ไปยังบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานปทุมธานี 2 เพื่อไปตรวจสอบชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็ได้บอกว่าปีนี้อาจจะไม่เท่ากับปี 54 แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ไม่น้อย เนื่องจากในปีนี้เนี่ยทางเหนือมีการท่วมหนักเหลือเกินทุกคนก็เลยเสียวๆหวั่นไหวกันไปหมดนะคะ
ครับ เออ
และต้องเร่งระบายน้ำออกมา อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเพื่อป้องกันก่อนที่จะสายเกินไปค่ะเอาเราไปฟังเสียงประชาชนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ทางโน้นน่ะมันน่ากลัวทางโน้นเขามาเร็วแต่เขาก็ แห้งเร็วแต่ทางเรามาแล้วมันก็อยู่นาน มันจมอยู่นาน ช่วงแถวนี้มันจมหมดอ่ะเนี่ยข้างล่างอ่ะเหลือแต่ข้างบนนี้แหละที่ไม่ท่วม แค่นั้นเอง มันก็มาจากแม่น้ำ มาจากแม่น้ำแต่นี่เขาเสริมคันไว้ใหม่ วัดเสริมคันไว้ปีที่แล้วก็ไม่ท่วมเข้าไม่ได้ เทศบาลเขาเสริมคันไว้รอบวัด ก็อยากให้เขาช่วยมาดูหน่อย ช่วยมาดูหน่อยป้องกันก่อน
ครับ
ก็อยากให้เสริมคันกั้นน้ำขึ้นไปสูงๆหน่อยเพื่อกันน้ำทะลักนะคะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปปทุมธานีเนี่ยเป็นเมืองผ่าน
ค่ะ
นะครับแต่เผื่อจะมาถึงปทุมเนี่ยอยุธยายิ่งน่าเป็นห่วงเลยที่พี่จุ๋มรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ โอ้ค่ะ ใช่ค่ะ
แถวผักไห่บางบานผักเสนานี่นะฮะ
ค่ะ
มันเชื่อมโยงตรงนั้นก็คืออ่างทองคลองโผงเพงตรงนั้นเนี่ยท่วมทุกปีเอาง่ายๆเออ
ค่ะ เสนาเนี่ย ไม่รอดสักที
ใช่
นะคะทุกคนก็ต้องเตรียมรับมือกัน
ใช่
แล้วก่อนที่จะมาถึงปทุมธานี
ปทุมก็อาจจะท่วมบริเวณเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะบ้านเรือนที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนั้นโดนแน่ๆนะฮะก็น่าเป็นห่วงนะ
ค่ะ
ในช่วง 2-3 วันนี้ต้องเรียกว่าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ